สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำใสเนาะครับ ครับ
ครับสำลิดนำผ้ารวยนะครับเด้อ
ครับ ครับมีคัดคัดของของนะครับมือใหม่นะครับ มือใหม่หัดขับครับผม
มือไม่ครับครับ
ครับ ก็
ความ
มาตามแนวทางคือเก่าเด้อครับ ครับ
พ่อชุมแพ
พอมื้อนี้มาพบพ่อชุมแพนะครับเพิ่นสิ
ให้แนวทางเนาะครับ
ให้แนวทางนะครับ
ตัวเลข
ตัวเลขของพ่อชุมแพมื้อนี้ตัวใด
ขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณพ่อชุมแพด้วยครับ ที่ให้แนวทางดีๆกับอูน้ำใสกับสำริดพารวยเนาะครับ ในงวดวันที่1กันยา2566เนาะครับ
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อูน้ำใสกับ สำริดพารวย
สำเร็จพารวยครับ
ครับผม เบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับจิบเป็นกำลังแรงใจให้ทั้งสองช่องได้เด้อครับผม
พอมาใหม่
ครับ
เพิ่นมาใหม่
ครับ พ่อชุมแพเนาะครับ พ่อสำริดกับมาใหม่เด้อครับผมได้มาไทยกับอูน้ำใสครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อชุมแพกันได้เลยครับ
ครับผม
ครับพ่อครับอูน้ำใส
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับสำลิดผ้ารวยนะครับเด้อ
ครับ มื้อนี้ก็มาตามแนวทางนำพ่อชุมแพเด้อครับ
อ๋อ
เป็นไดแน่เนาะครับงวดบ่หันเข้าบ่ครับ
เอามัน ออกล่างเนาะ67อ่ะ
แม่นครับพ่อ
ตรงล่างนะมันกลับกัน
<laughs> มันกลับกันเนาะครับ
มันกัดกันติ
เออมัน บนไปลงล่างเนาะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าก็มีนี่แหละวะ
ครับผม ก็ งวดนี้
เลขมันเลขมันซ้นเลขเด่นมันซ้นกัน30ซ้นตีเดียวตัวเดียวเบิดเนาะ
โอ
อ๋อ้ครับ
5678 5678 5678บ่เคยเป็นจังซี่เสีย
ครับ
ครับ
งวดนี้เห็นมาแปลกเนาะครับพ่อ
แหมวันนี้ มันบ่น่าที่หลุดดอกงวดนี้
ครับผม หน้าที่บ่น่าหลุด
บ่ว่าน่าจะหลุดนะครับเนาะ
ครับ
บ่น่าหลุดดอก
ครับ
ครับ มื้อนี้พ่อสิให้หยังแนวทางเด็ดทางดังอูน้ำใสกับสำริดพารวยเนาะครับ
ครับ สำเร็จผ้ารวยนะครับ
เออ ก็ เอาอย่างวางหลักสิบก่อน
หลักสิบ
หลักสิบบ่ครับ
ครับ
วางเลี้ยงลงเด้อ
ครับครับผม
ครับผม หลักสิบเนาะครับ
ครับผม
หลักสิบ
8
8
แปด
0
0
ศูนย์
2
2
สอง
3
3 เนาะครับ
สาม
ก็
ส่วนล่างบ่ครับ
ล่างบ่ครับ
บนครับผม
อันนี้บน
โอ้บนอ๋อบน
บน
อืมบน
10 บน
สิบบน
วาง 10บนนะ
ครับผม
หลักสิบบ่ครับ
แม่น
อืมหลักสิบ
ถ้าศูนย์มา มันที่มี06
มี06เนาะครับ
ครับ
เออ06 07
07
07ครับ
08
08
08ครับ
09
09
ถ้าสองมาก็ที่26
สองมากกับ26
26เลยครับผม
2 27
27
27ครับ
28
28
28ครับ
29
29
ก็สามมาก็36
สามมา 36
36 ครับ
37
37
37เนาะครับ
38
38
38ครับผม
39
39 ครับผม
39
คันหนึ่งมาถ้าแปดมามี81ตัวเดียว
ถ้าแปดมามี81ตัวเดียว
ครับ
อืม
ก็ตัดให้ศูนย์นี่ตัดออกว่าได้เนี่ย
ครับ
สี่ตัวเนี่ยสี่ตัวนี่ตัดออกว่าได้
ครับผม ครับ
ถ้าว่าเพื่อนสามกับสองนี่มันมีอยู่29กับ39
สิ
อืมครับ
39กับ 29
ก็ที่เด่นไหนท่านี้
อ๋อ39กับ29เนาะครับ
มี81แล้วก็
81
06 07 08 09 29 39มีเท่านี้ล่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็บ่มีโค้งสุดท้ายอีกไหม <laughs> ปล่อยแล้วแล้วเลย
บ่มีโค้งสุดท้ายแม่นบ่ครับนี่
ว่า
ปล่อยแล้วแล้วเลย
ครับ
เออ
โอ้
เอา
ครับ
ถ้าสงสัย
รวดเดียวเลยเนาะครับ
เอารวดเดียวเลย
เอาเพิ่นหลักสิบนี่
ตั้งได้ก็มาแน่บ่ครับ
เก้างวด เก้างวดหลักร้อยมาสี่งวดเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
หลักร้อยติดหลักสิบมาสี่งวด
โอ้บนอย่างเดียวนี่นะครับพ่อ
บนอย่างเดียว
บ่มีล่างเนาะครับ
ว่า
ครับหลักสิบพอ
งวดแล้วงวดแล้วนี่มันบังเอิญนึงเด็กว่าไป
ครับ หลักสิบพ่อก็ให้8 0 2 3นี่เนาะครับ
เออแมน
บนหลักสิบ06 07 08เนาะครับ
แมน
09
09 26 27 28 29
29
แมน
36 37 38 39 81เนาะครับพ่อ
แมน
โอ้พ่อก็ให้มา
เพิ่นตัด
ครับผม
เพิ่นให้ตัด
ให้เน้น
แล้ว
ให้เน้น
ให้เน้นกับ 81 29 39เนาะครับพ่อ
อ่า อ่า
ครับ
ศูนย์นี่ศูนย์นี่คิดว่าที่เข่าล่ะศูนย์งวดนี่
เลข ครับบ่พลาดเนาะครับพ่อ
บ่พลาดบ่พอ
ก็จะเบิ่ง
มาแต่เบิ่งเนาะครับ
ครับ
เออ
โอ้
ที่คิดฮอดกันวะ
ครับถ้ามันเข้าก็คิด
ครับถ้ามันเข้าก็คิดฮอดแหล้วครับ
ครับ
ก็จะก็ล่ะ
โอ้ ครับก็พออยู่ดีมีแฮงบ่ครับ
แม่นอยู่คอยอยู่
ครับ
พออยู่บ่ครับ
ฝนตกบ่ล่ะครับทางบุญ
อ่า ว่าฝนตกแจ๊กเสีย
โอ้
โอ้ยฝนตกเที่ยนี่
ทางนี้หัวตะเซาเนาะครับ
แม่นอยู่ ถ้าคุณโบราณที่ดีอยู่
ครับ
ฝนตกน้ำท่วมทุ่งพู้นล่ะพ่ออยู่นี่
โอ้
ครับ
แต่เสียก่อนละถ้าพี่เขาแห้งเขาเหี่ยวหมดแล้วปูบ่มีน้ำบาดาลนะ
อืม
ครับ โอ้ พ่อชุมแพเนาะครับ เป็นครั้งแรกเนาะครับได้ตาม
อืม
ครับ มาจากพ่อเก่ามาเชียร์แล้วครับ เอามาให้เนาะครับ
ครับ
เอาอูนำไชยกับพ่อสำริดพารวยครับผม
สำลิดพารวยครับ
ก็รบกวนพ่อเพียงส่ำนี้เด้อครับ
ครับผมครับผม
ครับก็ขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงเด้อครับผม
ครับผม
ครับ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะครับอูนำไชยกับสำริดพารวยเนาะครับ ก็ได้มาตาม เลขพ่อชุมแพให้พ่อพี่น้องเอาเด้อครับ
เพิ่นให้มานะครับเนาะเพิ่นให้มาหลักสิบเด้อครับ
ครับ ครับ
หลักสิบนี่มี8มี0มี2มี3
ครับ
ถ้าจับคู่เข้าไปมันจะเป็น 06 07 08 09หลัก
บนหลักสิบ ครับ 2 26
หลักสองคัน26 27 28 29คันหลักสามเข้ามาเพิ่นเป็นหลักสิบเด้อครับเพิ่นให้หลักสิบ
ครับ
เพิ่นก็ให้ จับคู่ให้พร้อม มี 36 37 38 39แล้วก็81ครับ
ครับ ครับผม ครับ 81แถมนะครับ
แถบครับ แต่ว่าเพิ่นให้เก่งๆนั่นเพิ่นให้29 39 กับ81
81 ครับ
เพิ่นตัดออกให้หมดเลยเพิ่นว่า
บนอย่างเดียวเนาะครับ
ก็พอเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเด้อครับ เด้อ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พ่อพี่น้องถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับ ในงวด 1 กันยา 2566 เนาะครับ
หนึ่งกัน
ก็ ฝากช่องด้วยเด้อครับสำริดพารวยครับผมกับอูนำไชยเนาะครับ ก็เบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับ ก็สิพยายามหาแนวทางให้พ่อพี่น้องให้ตลอดเด้อครับผม ขอให้พ่อพี่น้องโชคๆมั่นๆนำกันเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ขอ สวัสดีครับ